ครับผม ครับ สวัสดีครับ เตี้ย จอดอยู่ไสล่ะ มื้อนี้ผมมาหาคุณออฟชัยครับ
เป็นมางานหลายแท้
AL Leasing จำกัด
มันก็มีช่วง
ขอนแก่น มีพาเพื่อนเสี่ยชาตินะครับ เสี่ยชาติ มาดูรถ ตอนนั้นผมก็มาดูเทื่อนึงแหละพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งให้เสี่ยชาติเทื่อนึงแหละ อยู่ขอนแก่น เป็นรถที่มันหลุดจากการส่งงวดบ่ไหว หลายอยู่ มีคันหนึ่ง แต่ว่าคันนี้บ่ทันมีผู้ใดเอา นี่รถเสี่ยชาติ คันนี้จอดโดนแล้วเด้นี่ ผมมาเบิ่งตั้งแต่โดนๆ ละ เป็นรถหลุดมาครับ ไอ้คันนี้ก็วอลโว่ แมคโครวอลโว่ โอ้ บุ้งจี๋สวยเว้ย บุ้งจี๋สวยงาม โอ้ คันนี้ยังสวยอยู่เลย ล็อกบ่ได้บาดนี้ มาบายของเพิ่นล็อกบ่ได้บาดนี้ สิไปเบิ่งพุ้นล่ะพี่น้อง รถแมคโครบ่ได้อยู่นี่นะครับ อยู่ในโกดังพะนะ บ่แม่นคันนี้ บ่แม่นวอลโว่ ผมบ่ได้มีเงินซื้อเด้ แต่ว่าผมพาเพื่อนมา พาเพื่อนมาดูรถแมคโคร เพราะผมดูรถเป็น ผมเบิ่งรถเป็นนะ ผมมาเบิ่งให้แก จัดไฟแนนซ์รถยนต์ทุกชนิด กระบะ เก๋ง บรรทุก รับไถ่ถอนรถยึด ย้ายไฟแนนซ์ บริษัท CAL Leasing จำกัด ขอนแก่น คุณออฟชัยดูแลอยู่นะครับ คุณออฟชัยตะกี้นี่ก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิง โอ้ <laughs> 100,000 ติ สวยเด้ล่ะ
วันนี้บอกว่าผมจะเอาไปทำเป็น
สวยนะคันนี้ 100,000 พะนะ พี่น้อง น่าขี่ ภายในก็สวยเลยสิ ถ้าราคาขนาดนี้ภายในต้องสวยแน่ โอ้ ล็อกไว้ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง 100,000 บาท ถ้าให้ไฟแนนซ์จัดก็จะตกเข้าไปรวมดอกเบี้ยก็ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ เนี่ยมีแต่รถหลุดมาทั้งนั้นแหละพี่น้องนะครับ มาเบิ่งอยู่นี่ได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยต่ำๆเด้ผู้ใดก็มาเอาแต่อยู่นี่กับคุณออฟชัยนี่ครับ ออฟชัยนี่แต่กี้นี่แกเป็นนักจัดรายการวิทยุนะครับ แล้วก็คลุกคลีกับแวดวงบันเทิงนี่แหละ มาตลอด เดี๋ยวนี้ก็ผันตัวมาดูแลเรื่อง ไอ้ให้ลูกค้านะครับทำเรื่องให้ลูกค้ากู้เงิน เอารถเข้าบริษัท เอาเงินไปลงทุนต่างๆ มีแต่รถดีๆทั้งนั้นแหละพี่น้องนะครับ ราคาบ่หลาย แต่ว่าผมก็มันยังบ่ทันได้จำเป็นดอก แต่แค่รถเฮียธนพัฒน์ให้มาครับ แล้วก็ อีกคันที่ผมขี่อยู่นั่นมันก็ยังขี่ได้อยู่ มันยังไม่ได้จำเป็นอะไร เรามาเอาเรื่องหนี้สิน ให้มันจบซะก่อนพุ่นละ รถมันหลายอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะว่าแต่เฮามีเงิน รถมันถ่าคนบ่แม่นคนถ่ารถซุมื้อนี่ มักคันใดเลือกเอาเลย มีแต่รถดีๆ ให้ย่างเบิ่งมันย่างได้อยู่แล้วคันให้ซื้อเนี่ยมันซื้อยาก <laughs> รถคันนี้ก็เหมาะสำหรับเอาไปค้าขายเด้อนี่ผู้ใดสิค้าขายนี่ ยังสวยอยู่เด้นี่ ซูซูกิ คันนี้อะไรเชฟโรเลตเหรอ งามนี่คันนี้ เอา ผู้ใด อยากได้รถก็ ลอง นั่นแหละหมายเลขโทรศัพท์ผมก็ถ่ายตอนต้นๆคลิปนะครับพี่น้องครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นเบิ่ง มีแต่รถงามๆคันนี้ก็แม่นนี่ MG โอ้ย รถแมคโครก็มีรถพ่วงรถดำก็มีหัวลากก็มี มีแต่รถงามๆรถแท็กซี่ก็มีพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แท็กซี่มาเอาเด้อนี่ ดีเด้โตโยต้าตัวนี้ 100,000 พอซื้อได้โอ้ดีดิ แต่ต้องดูว่ามัน ดูประวัติว่ามันเขาทำรถแท็กซี่มาไหมแค่นั้นแหละเพราะรถรุ่นนี้เขาจะทำแท็กซี่กัน เราต้องดูว่ามันประวัติมาไง
ไม่มีเล่ม
ประวัติเคยเป็นป้ายเหลืองกลับใจมาหรือเปล่า ฮะ อ๋อถ้ารถครูนะใช่น่าจะได้ โอ้ยคันรถครูมันก็ดีแหละเนาะ เพราะครูเขาไม่ได้มาขี่ทุกวันนี่ สวยนะเนี่ย100,000พี่น้อง โตโยต้า อันติส เอาพี่น้องครับฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนสำหรับคลิปนี้กับคำมอสพรคุเดชเป็ดบันแพงครับพี่น้องครับคำมอสลำเพลิน Official นี่หมายเลขโทรศัพท์เพิ่น ผมบ่ได้มีส่วนใดส่วนเสียบ่ได้มีอัน ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นครับพอดีอันพรรคพวก เฮ็ดงานอยู่นี่นะครับแล้วก็พาหมู่พาพวกมาเบิ่งรถเท่านั้นเอง นะครับพี่น้องครับ อยู่นี่กับคุณออฟชัยดูแลอยู่ก็มีแต่พรรคพวกกันในสายบันเทิง แล้วก็อันเสียชาตินี่ก็ เป็นเพื่อนกับผม นะฮะก็มาเบิ่งรถให้แกผมมีหน้าที่แค่มาดูรถแบ็คโฮว่ามันสภาพเป็นยังไงมันใช้ได้ไหมมันดีไหม เช็คระบบทุกอย่าง เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ เนาะ เอาไว้คลิปหน้าจะค่อยพ้อกันสำหรับวันนี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำในเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมครับสวัสดีครับ